วอบวอบวอบ วอบวอบวอบโว้ยเราจะเดินตามทางสายไหมแห่งนี้ตลอดไปนะฮะ คงจะอีกยาวไกลค่อยค่อยๆเดินดีกว่าคงจะผ่านอีกหลายๆแคมป์โอ้โอ้อ้ออ้อซิกแซกเพิ่งเห็นซิกแซกของมันมีประโยชน์ก็วันนี้แหละนะเนี่ยตรงนั้นค่ายหนึ่งเลยเดี๋ยวก่อนใจเย็นๆค่อยๆเป็นค่อยๆไปเบรกเบรกเบรกลงเห็นหอคอยมันอยู่ตรงนั้นหัวโผล่มาตัวหนึ่ง ใช่ปะวะน่าจะใช่แหละตาเราไม่ได้ฝาดหรอกหวังว่าคงไม่มีใครหันหน้ามาหาเรานะ ถ้าหันมาคงได้มีการยิงกันแบบสนุกสนานนั่นไง ไอตัวอยู่ใกล้ไม่เห็นไอตัวอยู่ไกลไม่เสือกเห็นแปลกเว้ย สงสัยก็มาดิ ชินแล้วผ่านมาหลายพาแล้วกำลังมากำลัง incoming ไอตัวนั้นอยู่ข้างบนหายไปทางด้านนู้นอีตัวนี้มีอะไรไม่รู้บังอยู่น่าจะโอเคย่องย่องย่องแล้วโดนแน่โดนแน่อันแน่ อันแน่เข้าไปใกล้ๆเข้าไปนี่ไงอย่าเงียบเงียบอย่าเอ็ดไป เป็นประโยชน์พูดดี นี่ เขาเรียกว่ากอดรัดเลย นั่นไง เพื่อนมึงหลับอยู่นั่นแหละดีเลยเข้าไปหา ดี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 ทำดีทำดีมันต้องอย่างนั้นย่องก่อน ย่อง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  นั่นไงมึงเห็นอีกแล้วเห็นอีกแล้วนี่เข้าไปใกล้ๆล็อกคออีกแล้วก็ถามอีก บอกมา เป็นประโยชน์อีกแล้วเป็นประโยชน์ หลับตายตามกันไปไม่ตายแค่หลับเฉยๆอ่ะ แท็ก skill เอ้ยนี่ skill สูง เอ้ยอันนี้น่าพาไป ลอยไป ปีนไปปีนไปค่อยๆเป็นค่อยๆค่อยๆขึ้นค่อยๆขึ้นค่อยๆขึ้น ค่อยๆขึ้น นี่แหละแค่นี้พอแล้วแล้วก็เอามาลง แค่นั้นแหละ เขาเรียกว่าตกจากที่สูง stun เลย อุ๊ยอะไรอ่ะ เฮ้ยเพชร ปิ้งปอง เยี่ยม10,000ก็เอานี่อีก ป้อมปืนนี่อย่าทิ้งไว้ครับเก็บเอากับ Mother Base เอาไปขายราคานี่อย่างงาม ปืนคกนี่เราก็ไม่พลาดนะ ปืนคกก็ไม่พลาดเอาเลย ไปอีกอันหนึ่ง Come on man my horse เรียกเป็นภาษาอังกฤษเลย มาแล้วโอ้โหโคตรรวดเร็วเลยอ่ะขึ้นต่อไปเดินทางต่อกัน เอ้ยร้อนเว้ย แล้วใส่เสื้อสนาเชียร์ออกแนวพร้อมรบเลยชุดอาจจะดูร้อนขึ้นมานิดนึงนะฮะเพราะทำจากเหล็กแน่ๆเลย ไม่รู้ดิเมื่อไหร่จะถึงวันนี้อีกตั้ง 1,400 กิโลเอ้ย 1,400 กิโลไม่ก็โอ้โหแม่งเป็นลี้เลยมั้งนั่นน่ะ 1,400 เมตรดิ เหลืออีกประมาณ 1,500 เมตรใกล้แล้วใกล้พ่องดิเบสเหรอตรงนี้มีเบสหรือเปล่า ไม่น่าจะมีมั้งอุ้ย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  มันมีอยู่ฮะมันมีอยู่ตรงนี้ เห็นก็จ่าๆเลยโอ้โห มีกี่ตัวตัวหนึ่ง
Analysis complete.
โอ้ยอันนี้ตัวนี้ skill สูง tag ไว้ก่อน
Marker placed.
ตัวไหนอีกเมื่อกี้กูเห็นอีกนี่ไง
Analysis complete.
เอาไปสักตัวหนึ่งนะค่อยๆเดินไป การเดินเข้าไปดุมๆอาจจะไม่ปลอดภัย ก็ต้องรอบเข้าไปตามสไตล์ Big Boss นะฮะ มีใครเปล่า หวังว่าคงไม่มีแล้ว อุ๊ย
Boss, get down.
เอ้ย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 
Stay low and crawl along the ground.
อุ๊ย
That should enable you to sneak past enemies.
อุ้ย sniper เอาอีกแล้วมาอีกแล้ว sniper sniper อย่าเจอกูเดี๋ยวก่อนรอแป๊บใจเย็น
Analysis complete.
โอ้ skill สูง tag ด้วยเอาดิพวก
Marker placed.
sniper ที่ฝีมือดีทั้งนั้น ใจเย็นเลยเอาไงดีคานไปแล้วกัน เพราะมันโดนเล็งอยู่ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปตรงนี้ ทหารราบ นะฮะไอ้นั่นคือทหารน้ำตกนะฮะโอ้ มันมองมาทางนี้เดี๋ยวเอ้ยเอ้ยเอ้ย เข้าข้างๆ อย่าพลาดอย่าพลาดเรื่องนี้อย่าพลาด ดูดิสองตัวยืนหันหน้าพร้อมๆกัน มาทางเดียวกันเอ้ยยังไงอุ๊ย พายุทรายมา เจ๋งเป้งอย่างนี้ดิเอาดิเห็นอะไรเปล่า เหมือนจะเห็น พายุทรายขนาดนี้มันยังเห็นอีกเหรอ แค่เข้าไปใกล้ๆแล้วก็อย่างนี้ บอกความลับของมึงมาเลข4โอเค ข้อมูลเป็นประโยชน์
Been updated.
หักคอจิ้มน้ำพริกซะอีกตัวหนึ่งอย่าพลาดใกล้แล้วเอาอีกตัวหนึ่งอ่ะนี่ไงเรียบร้อยสบายใจเฉิบคิวเลข4พูดมา ดีดีดีหักคอ
Has been updated.
ตั้งแต่เล่นมายังไม่ใช้กระสุนสักนัดเลยนะเนี่ย แสดงว่าทำดีมาก โอ้ยตัวนี้ skill ก็สูงเอาด้วยดิ พูดถึงเรื่อง skill สูงตัวนี้ skill ก็สูงเหมือนกันนี่หว่า สักหน่อยสักหน่อยเอาขึ้นไป ปิ้งเอาไปเลย เอาขึ้นไปซะ โง่ เอาเข้าฐาน จับมาเป็นพวกเราซะโอ้โหตรงนี้
He's coming too. Roger that.
จ้าเอาด้วยเอาด้วย หลับ สักนิดสักนิด ดีดีดีไอ้นี่ตัวหนึ่งอะยังไง อ้าวไปแล้วเอาเพิ่งรู้ตัวจ้ะ ระวังระวังระวังเพราะว่ากูก็มาแล้ว
You gonna extract him?
นี่ไงเอาลงมาไม่ทันแล้วโอ้โห โอ้โหโอ้โหเหี้ยสองดอก ไปตามเพื่อนมึงนั่นแหละ โอ้โหโอ้โหคนล็อกคนล็อกโอ้โหล็อกมากคาถาฟังเปิดเพลงฟังอย่างนี้เหรอวะล็อกล็อกพอแล้วเวียนหัวเก็บเทปมาฟังที่หลังก็ได้ถ้าเราเดินไปตรงๆอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ฮะมันต้องเข้าข้างๆดิ ให้อารมณ์แบบเป็นสายลับนะฮะต้องอุ้ย อุ้ยสายลับเหี้ยอะไรเจอแล้วเนี่ยหลับหนึ่ง อยู่ตรงนี้ก็ไม่บอกกัน หลับไปซะ อุ้ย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  มีตัวหนึ่ง เอาดิแท็กดิแท็กแท็กวิกาก
Analysis complete.
สักหน่อยสักหน่อยไกลไหม หลับ เรื่องความแม่นนี่ขอให้บอกหวังว่าคงไม่หันมานะ อย่าหันมานะ ขอละอย่าหันมา ไม่หันมาด้วยดีดี
You have arrived at your destination.
นี่หยุดหยุดมันต้องเลงอย่างนี้นะฮะยกมือซะยกมือทำไมอ่ะ เลข4ก่อนให้มันคลายความลับมาก่อน บอกพรรคพวกมาดีมากแล้ว ก็ให้มันหมอบ
The map has been
ให้มันหมอบดิหมอบ หมอบหมอบสายหมอบสายหมอบ C แล้วก็ทำการ ยังไงดีกระตืบให้มันสตันแค่นั้นแหละประหยัดดีเหมือนกันนี่ปืนคก เป็นจุดสนใจเกินไปเราจะไม่เอากลับฐานนะฮะ ตอนนี้ยังมาดีอยู่นะยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นเหตุการณ์ยังปกติมาก นี่แหละหยุดหยุดเลยหยุดหยุด ยกมือขึ้นซะ ชูมือขึ้นแล้วหมุนหมุนคิวเลข4พูดมา ไฟล์ cassette tape
The map has been updated.
เป็นข้อมูลที่มีประโยชน์แล้วก็หมอบ หมอบซะหมอบหมอบหมอบ หมอบแล้วก็ ทำการกระตืบให้มัน stun เล่นๆ ตีปา cassette tape ตรงไหนล่ะ V ที่ V ตรงนี้เมื่อกี้เห็นเพชรอยู่ข้างบนด้วยโอ้นี่ไงเพชร
Marker placed.
เพชรเพชรเพชรมีเพชรมีเพชรให้เก็บ เอาดิแร่อีกต่างหากโอ้โห เน้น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 เลยตรงนี้เน้นเน้นเลย แล้วก็เทปตรงไหนอีกอุ้ยแสบ แสบแสบตา
You have arrived at your destination.
เดี๋ยวมีเทปในนี้เหรอวะ E ดิ ใช่ป่าวะเทปปะเนี่ยไม่ใช่นี่วะนี่ไงเทปใครเอามาเทปไว้ข้างห้องน้ำวะ เก็บ Record in the toilet มึงไปฟังแอบฟังเสียงคนอาบเข้าห้องน้ำได้ไงวะเนี่ย ไอ้พวกโรคจิตนี่ตรงนี้ถือว่าเคลียร์นะฮะผ่านไปอย่างสบายใจเชิญ รู้สึกว่าเราเก่งขึ้น Hey what's up man my horse คือไม่ต้องเรียกเป็นภาษาอังกฤษสักหน่อยเพราะว่าตอนนี้เข้าใกล้อาเซียนแล้ว ต้อง ฉลาดในการพูดภาษาอังกฤษสักนิดนึงถึงแม้จะแปลความหมายของมันไม่ออกก็ตาม หวังว่าคงไม่มีsniper ซ่อนอยู่แถวๆนี้อีกนะ โอ้โห ทางนี้ก็คดเคี้ยวเหลือเกินเหมือนทางขึ้นเขาอ่ะ ใครเคยไปกาญจนบุรีน่าจะเข้าใจดีนะเขาทางพวกนี้มันจะเยอะมาก โอ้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 เบรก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 เห็นเต้นอย่างนี้รู้เลยว่าต้องมีค่ายลงก่อนแล้วอาจจะโดนเอ้ยนี่ไงมาแล้ว
Analysis complete.
ไปตัวหนึ่งรู้สึกจะไปสองนะที่เห็นแบบ มีใครเปล่าตรงนี้ อุ้ยเหลือตรงนี้ไว้ทำไมอีกหนึ่ง อุ้ยเอาโหรู้เห็นกันด้วยมาดิ เอาดิเอาดิเอาดิ สตันหนึ่ง หมอบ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 ก่อน ถึงขั้นต้องเดินกลับมาเลยในขณะนี้อุ้ยมาตรงนี้หนึ่งเว้ย เอาสิเมื่อกี้เกลือไปแล้ว เจ็ดเคมาสองด้วย แต่ก็ไม่ใช่ปัญหาเราสามารถทำ takedown สองคนรวดได้นะฮะเอาแบบโจงครึ่มเลยแล้วกันโจงครึ่มดิครับโจงครึ่มโจงครึ่มโจงครึ่มดิต้องทำแบบโจงครึ่ม โจงครึ่มอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งอย่า alert ไหมเมื่อกี้
Guard post captured.
เหมือนจะ alert แต่ก็แค่เกือบ แล้วไปเอาไปขายนี่ราคาอย่างงามไปแล้วไม่อยู่แล้วห้วยสิบักมาเอ้ยมาเร็วโอ้ทำไมมาคราวนี้ไปอีสานวะเหลืออีกประมาณ800กว่าเมตรนะแล้วก็ตรงนั้นยังมี เฮลิคอปเตอร์อยู่นะฮะเฮลิคอปเตอร์นี่ต้องระวังสักนิดหนึ่งถ้าเกิดมันเห็นก็เป็นเรื่องเพราะว่าเฮลิคอปเตอร์นี่วงรัศมีในการมองหามันค่อนข้างจะเยอะพอสมควรนะ นั่นไงว่าแล้วมึงเนื่องจากว่าเรามีอาวุธที่ ไม่ได้เก่งกาจอะไรขนาดนั้น การทำลายเฮลิคอปเตอร์อาจจะไม่ใช่เรื่องดีเสมอไปเฮ้ยข้างล่างเป็นทหาร2ตัวโอ้เห็นอยู่เลย
Analysis complete.
Tag ไว้ก่อนเราต้องมาตามหาอาวุธนะฮะที่เรียกว่า Honey Bee นะน่าจะเป็นอาวุธที่ทรงพลังอยู่พอสมควร นะฮะ เฮลิคอปเตอร์ไปไหนแล้ววะ ไม่เห็นเลย เราควรรีบ เขาเรียกว่าอะไรรีบ ไปที่จุดหมายให้ไวที่สุด เท่าที่จะไวได้ตรงนี้มีใครอยู่หรือเปล่าโอ้ย มึงเอ้ยอยู่นี่ตัวหนึ่ง
Analysis complete.
skill สูงด้วย
Marker placed.
tag ไว้ก่อนก็ดีเราเดินไปโด่งๆมันก็เห็นดีวะ เอายังไงดีเฮลิคอปเตอร์ก็มาแล้วด้วย เอาสิเอาอีกไปแล้วเว้ย เป็นโอกาสอันดีในการเปลี่ยนที่ซุ่ม ไอ้เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์ เฮลิคอปเตอร์หมุนไปทางนั้นดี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 ทำดีอย่างนั้นแหละดีเลยไปทางนู้นเลย
You have arrived at your destination.
สบายเกินไปอย่างนี้ Q 4พูดมา High Skill Soldier here
Has been updated.
หักคอจิ้มน้ำพริกก่อนแล้วอะไรอุ้ยไอ้นี่สงสัยทำไมไม่ใช่เรื่องน่าสงสัยเลย
Analysis complete.
อุ้ยทหารที่ skill สูง
Marker placed.
น่าจะใช่ ดูที่ใช่ปะ ใช่ด้วย นี่ก็ skill สูงไม่ใช่เหรอวะมาแล้วมาแล้วเข้ามาใกล้แล้วเจอเพื่อนนอนหลับอย่างแน่นอนนะอย่างนี้อันเนี้ยตกใจแล้ว เฮ้ยโอเคปะวะ โอ้หลับขนาดนี้คิดว่าโอเคเหรอ เอาแล้วเอาแล้วไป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  นั่นไงเจอแล้วใช่ไหมเข้ามาใกล้ๆจับล็อกคอแล้วก็นี่ไง ไม่ได้แอมกูเลยสักคน แล้วก็
The map has been updated.
หักคอแล้วก็พาหลับนั่นไงตัวหนึ่ง ทำไมมันเห็นกันตามๆกันเลยวะ ไอตัวนี้ทำสตันดีกว่า อุ้ยไอ้พาไอ้พา หลับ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 
Guard post captured.
โอ้ยเกือบไปเกือบไปเฮลิคอปเตอร์มา กูนา หมอบก่อนแล้วก็ E มาแล้วก็ไป ไปดิ ให้มันไปตามเพจที่กูร้องด้วยเอ้ยโอ้โห หันหน้ามาทางนี้ด้วยสีหมอบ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  นั่นแหละดีมากหายไปทางนั้นน่ะดีมาก ดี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 ไปแล้วหันมาไหมไม่มาแล้วมะไม่มานะดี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 มากดีมากไปเลยให้ไวเลยวิ่ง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 ก่อนที่มันจะเห็นอย่าหันมานะอย่าหันมาขอละดีมากไม่ต้องหันมาแล้วนะ อย่างนั้นแหละไปเลยไปเลยชิวๆไป อุ้ยตรงนี้มีหุบเขาด้วยโอ้โห เป็นหุบเขาที่น่าสนใจมากการที่เราเดินตามหุบเขานี้อาจจะเจอทางลัดในการไปที่จุดหมายก็ได้ใครจะไปรู้ แต่พวกนี้เราอิกนอดีกว่านะฮะ
Extraction arrived at Mother Base.
อุ้ยจะตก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  กระโดดได้ไหมกระโดดได้ไหมกระโดดได้ต้องกระโดดอย่างนี้ดิ อุ้ยตรงนี้มีเพชร เป็นเพชรขนาดใหญ่ด้วยโอ้โหเป็นแสนอย่างนี้รวยเลยกระโดดได้ไหมอุ้ยเกือบเกือบเกือบตกเกือบตก แล้วไป ใกล้ถึงฐานแล้ว ซามาเซฟอร์ดโอ้โห ขนาดใหญ่ทีเดียว นี่เราเข้าฐานใหญ่แล้วใช่ไหมเนี่ย ตายแล้วตายแล้ว
Analysis complete.
หนึ่งตัว สองตัว
Analysis complete.
แท็กให้ไวเลยตรงนี้น่าจะปลอดภัย นะฮะ เครื่องบินคงหากันไม่เจอ
Analysis complete.
นี่อีกมีคาโก้ให้เก็บด้วย
Analysis complete.
มีเก็บใบสั่งด้วยอีกตรงนี้อีก แท็กไม่ทันไม่เป็นไร หาทางอ้อมไปดีกว่าฮะอย่างเงี้ย เราต้องทำอะไรสักอย่างแล้วในการหาอาวุธนะฮะมันน่าจะมีเก็บอยู่
Analysis complete.
โอ้โหเยอะเลยเยอะ
Analysis complete.
ต้องขอใช้คำว่าเยอะ เยอะมาก ข้างล่างนี่ตรงนี้อีก
Analysis complete.
มีการต่อบุหรี่
Meat survivor.
อุ๊ยอุ๊ย
Guessing the Soviets are making him take them to the Honeybee.
Analysis complete.
มีตัวประกันด้วย ต้องทำอะไรสักอย่างก่อน โอ้นี่อีกเยอะเลย
Analysis complete.
โอ้โห แม่เจ้า เราจะเข้าไปยังไงดีเราต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปถ้ารู้กันมาทั้ง ฐานนี่รับรองว่าไม่ใช่เรื่องดีแน่ๆ เอาแล้วตัวนี้เริ่มแล้วฮะ ตัวแรกครับ โดนแน่ๆนี่ไงหักคอก่อนคิว คลายความลับออกมา ไอ้นี่ยูนิบูปิน บอกบูปินมาดี10ตัวแล้วสตันหลับไป ตัวต่อไปมาแล้วตรงนี้อยู่คนเดียวโดดเดี่ยวเดียวดาย โดนแน่ๆเอาเดินไปไหนล่ะเฮ้ย เอาแล้วเดินไปแล้ว ไม่ทันไม่ทันไม่ทันนะครับไม่ทันแล้ว4พูดมา I find high skill soldier here
The map has been updated.
ให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์อีกแล้วแต่ก็ต้องหลับไปขอโทษด้วยดี อ้อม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 เลยเดินเข้าไปคงไม่มีอะไรกระมังเอ้ยอันเนี้ยสงสัยทำไมสงสัยเหรอ4พูดมา Specialist Post here
The map has been updated.
หักคอ แล้วก็หลับอ่ะยกมันมา อ่ะเอาไปกองรวมกัน เอ้ยอย่ากองรวมกันดีกว่าเอามันแยกๆกันไว้ อ่ะปล่อยไว้ตรงนี้แหละขี้เกียจใช้บอลลูน ตรงนี้ตัวหนึ่ง เข้าไปใกล้ๆก่อนมีใครอยู่ไหมไม่มีด้วยอ่ะเสร็จโจรดิอ่ะ คิวเลข4ให้ไวเร็วๆบอกจุดซ่อน แร่ไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่
The map has been updated.
โอเคเร็วๆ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 แล้วก็รีบเอารีบเร็วๆพายุจะไปแล้วพายุหายแล้วพายุหายแล้วเว้ยเอาแล้วเอาแล้วมึงไปจุดสนใจแล้วเอาไปกองรวมกันเอ้ยมีโปสเตอร์ด้วย ปล่อย โปสเตอร์500เอากูก็เอา ดีคอยฉันเลือกนายนะ ฟิงนั่นไงเอาดิตกใจกันไปดิ ไอ้ไฟเอ้ยตัวปลอม ไปสนใจทำไมแค่ตัวปลอมเอาดิเอาดิ สนใจก็ไปกูไปแล้ว <laughs> เดี๋ยวก่อนดูดิมาทำอะไรกันเข้าไปใกล้ๆเอ้ย เอาโธ่ มันแค่ตัวปลอม ตกใจกันไปดิ โอ้ตรงนั้นมีเพชร ไอ้บูปินหรือเปล่าเราต้องเอาบูปินก่อนบูปิน
You have arrived at your destination.
บูปิน บูปินเก็บ ดีมาก อุ้ยโอ้เอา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  หลับ อุ้ยมันก็รู้ตัวกันดิเฮ้ย โอ้โหเอ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยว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 หัว ยังเอารู้กันหมดแล้วเฮ้ย รู้แล้วเหรอรู้แล้วเหรอรู้ก็รู้ก็รู้กันไปเลย กูอะไรล่ะเอาโมเตอร์เอามาดิมาดิ มาดิเอาดิ Enter Combat Status แล้วต่อสู้เกิดขึ้นแล้วเราจะไม่ฆ่าพวกมึงกูทำให้พวกมึงสลบกันทั้งหมดเลยว้า แต่พวกมึงใช้กระสุนจริงว่ะพวกมึงนี่แม่งโคตรไม่ยุติธรรมเลยพวกมึงโคตรโกงเลยอ่ะโอ้โหโอ้โหเยอะเยอะเยอะโอ้ยโอ้ยโอ้ยแดงแดงแดงอ่ะโอ้ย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 17 4โอ้โหโอ้โหเยอะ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  ไหนอีกวะโอ้ตรงนี้อีกไป headshot แปะโอ้โอ้ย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 เออไม่ตาย decoy เจน decoy เจน decoy เจน decoy ฉันเลือกนายนะ นั่นไง หยุดหยุดทำไมต้องหยุดด้วยล่ะก็มันอยู่เฉยๆแล้วอ่ะนั่นไงเห็นไหมบอกแล้ว ไม่ทันซะแล้วไม่ทันซะแล้วข้างหลังมึงอ่ะนั่นไง12โอเค ใช้ดีคอยเจนก็ช่วยได้นะฮะ เก็บนี่มาเก็บบูปินรอบหนึ่งเพชรเดี๋ยวก่อนเพชรก็ค่อยว่ากัน อย่าเพิ่งโลภออมก่อน โอเคข้างบนเยอะไปข้างบนเยอะไปนี่แหละใกล้ถึงแล้วโอ้ตรงนี้ไฟเยอะโอ้โหเห็นกันง่ายๆเลย ไปดิ อุ้ยตรงนี้ ใจเย็นใจเย็นออมให้ไวให้ไวให้ไวโอ้โหไฟ หาที่มืดก่อนหาที่มืดก่อนต้องหาที่มืดอย่างนี้สิ นี่ไง พูดมาสี่ พูดมา เล้าเดมอนเฮียบอกที่ซ่อนเพชรก็ดีไม่รู้อ่ะกูเข้ามาข้างในแล้วอ่ะอุ้ยเพชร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  เม็ดเล็กก็เอา สักหน่อยสักหน่อยบอกว่าคงไม่มีใครแล้วนะ พี่หาอะไรอ่ะ หาอะไรเหรออุ้ยโอ้โห สี่ เอ้ยเดี๋ยวเฮ้ย เพื่อนมึงอยู่ข้างๆเพื่อนมึงโดนล็อกคออยู่มึงไม่มองเลยมึงเดินผ่านไปหน้าตาเฉยเลย โอ้ตายแล้วตัวประกันนี้น่าจะมีประโยชน์สำหรับเราเอาดิเอาดิอุ้ยใกล้ไปเปล่าใกล้ไปป่ะมันใกล้เกินไป อุ้ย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 เข้าไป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  เดี๋ยวไม่เอาไม่เอาดิไม่เอาดิไม่เรียกเพื่อนไม่เรียกเพื่อน หลับซะบอกเลยว่าไม่ทันนี่เลย ส่งดีคอยไป ปิ้งปอง นี่ไง เข้าไป เข้าไปทุบก่อนทุ่มก่อนทุ่มก่อนเดี๋ยว ไอ้นี่ปล่อยไปโอ้โหดูหมุนยูสปินมีไร้ราวเลยไอ้นี่ตัวหนึ่งไอ้นี่วอนแล้ววอนแล้วเข้ามาดิวอนวอนก็มาดิ กลัวอะไร ทำไมวะทำไมต้องเรียกเพื่อนด้วยวะเข้าไปนี่ไงทุ่มเลยเสียเวลา ชีวิตกูต้องรีบไปช่วยตัวประกัน โอ้โอ้โอ้วิ่ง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  เอาดิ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 เอาต่อย เรียบร้อย เอาแล้ว ช่วยได้ไหมช่วยหน่อยดิตรงนี้เลย หมอยังหมอยังโอเคได้แล้วปาส่งกลับฐาน อ๋อไปเลยเราช่วยแล้วนะบ๊ายบาย โอเครู้สึกเหมือนจะได้ จุดที่มีฮันนี่บีซ่อนอยู่ เฮ้ยนี่อะไรหุ้ยนี่ไงเจอแล้ว ซ่อนนี่เองนั่นแหละได้แล้ว เราได้หัวปีขนาดใหญ่มาได้แล้ว ต่อไปต้องออกแล้วล่ะจะออกยังไงล่ะข้างนอกนี่หากันอย่างเอาไปเอาตายกันเลยจะออกจากที่นี่ก็คงยากแล้วล่ะออกทางนี้แหละ ออกทางถ้ำนี่แหละข้างนอกก็หากันไปไม่มีทางหาเราเจอหรอก นี่วิ่งเลยดิวิ่งเลยวิ่ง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  โอ้ตายแล้วพวกมึงอีกแล้ววะเนี่ยไม่โอ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหเยอะเลยโอ้ยบอส
Homing weapon.
ทั้งนั้นเลยโอ้โหโอ้
Maybe it's time to see what the honeybee can do.
โหโอ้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 ยพวกนี้คุ้นๆเหมือนเคยเจอมาก่อน เดี๋ยว นี่เรามี Honey Bee Honey Bee Honey Bee ใช้ดิ F โอ้ตายอีกแล้ว ใช่ไหม นี่ไง ยิงซะ เอาให้ตายกันไปเลยฮะพวกนี้
We can forget about that bonus now.
โอ้มาอีกแล้วมานี่ไงยิงซะ บอสใช่ไหมบอสใช่ไหมพวกนี้บอสใช่ไหม เอาสิ ล็อกนั่นแหละเอาไปเลย Honey Bee บึ้ม ตายยังตายแล้วหนึ่ง ไอ้พวกนี้ทำให้หลับไม่ได้หรอก ต้องทำให้ตายอย่างเดียว ใจเย็นใจเย็น ล็อก target ไปบึ้มโอ้ ตายไหม tag ก็ไม่ได้อีกไม่รู้เลยว่าใครเป็นใคร อุ้ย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 ไม่เอาดิไม่ทำกันดิ พวกนี้กลายเป็นตัวอะไรไม่รู้ยิงอีก อย่ามากัดกู ไอ้พวกนี้ไม่ไหวเนี่ยนี่ตัวหนึ่ง แท็กตัวนี้โอ้โหตัวอะไรไม่รู้อุ้ยหายตัวได้ด้วยเอาดิ ทุบตายไหมไม่ตายด้วยไม่หลับด้วยไอ้พวกนี้ อยู่ในดงความมืด ยังไง อุ้ยอุ้ยต่อยอย่ามึงทำอะไรเนี่ย โอ้โหเห็นโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้ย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 ต่อยอย่า มาก็เป็นกระบุงเลยมึง ทหารคงหายหมดแล้วกระมัง เราควรทำอย่างไรดี เอาสิ พวกนี้ เยอะเลยเยอะเลยเอ๊ะ มอเตอร์สักหน่อยก็เอา ไอ้นี่สตันอยู่เอ้ยอย่าทำมันตื่นเลย อุ้ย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  เห็นซ่อนไม่เนียนว่ะขอโทษ ไม่เนียนเลยเอ้ยนี่ก็เอา อุ้ยอุ้ยอุ้ยใครเห็นอะไร มันมืดมาก night vision อาจจะมีประโยชน์เอ้ยกล่องไม่โอ้ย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  ตายไปอีกหนึ่ง
You took down the skulls. Boss,
ทุกอย่างเป็นปกติแล้ว โอ้โหโอ้โห
Call the chopper to get out of there. Bring the honeybee back to base.
สตันทั้งนั้นเลยอุ้ย เอ้ยไปแล้วไปหมดเลยดีดี ทหารทุกคนกลายเป็นหน่วยสตันอะไรก็ไม่รู้หมดเลย เราควรจะกลับกันได้แล้วไปแหละไม่อยู่แล้ว